สวัสดีครับ ตอนนี้เรากำลังมาเก็บกล่องแดงที่เมืองใหม่นะฮะ เมืองที่หนึ่งนะฮะ <coughs> ยิงให้แตกเลยยิงให้แตกเลย จัดน้องเอาให้หนัก ช่างแม่งลูกน้องยิงยิงตัวบอสก่อน
กดยิงตายเหนื่อยอยู่นะ
นิดนึงจะตายแล้ว กูก็จะตายแล้วเหมือนกัน มันก็ตาย กูก็ตาย เออ โอเค แตกแล้ว เรียบร้อย ลูกน้องก็ร่วง เรียบร้อยฮะ
กล่องแดงกล่องแดงกล่องแดง
กล่องแดงได้อะไรวะ น้องเก็บกล่องก่อนแล้วคุ้มกันพี่เลยพี่จะแคปรูปลงกลุ่ม
ผมจะ mark กล่องผมจะ mark จุด
พี่จะแคปรูปลงกลุ่มเว้ย
เออมาให้ด้วยเลย ปักให้ด้วย
แคปรูปลงกลุ่มแบบ อ่า แคปรูปลงในกลุ่ม
ได้อะไรได้ของทองเหรอของม่วง
ได้อะไรวะ
มันอยู่บน เปิดเลย ได้เสื้อฟอลคอน
กล่อง
คอตติ้งเซ็ต
ม่วงเหรอ
แดงแมป
เสื้อสีเขียวอะ
ห้า เมือง เมืองชื่ออะไร
ไม่ไม่ระระดับไหน
ระดับสีม่วง
ดับสีม่วง
อ๋อมันเป็นเซตเลย
เป็นเซตเซตปะเอ้ยเชี่ยกูจะตายห่าเอ้ย โอ้ย ไอตัวข้าง
นะ
ช่วยพี่หน่อยไอ้ข้างๆน่ะแมงกะพรุนน่ะ เก็บของก่อน
เสียงโยเยอะมากเลย
ฝากเคลียร์หน่อย
แอบในน้ำนี่ก่อนแล้วกัน
เซตใหม่
เอ้ย ถ้าทางเข้าไปทางไหนวะเนี่ย
เซตใหม่ เซตใหม่ เซตฟอลคอน เซตนี้ฮะ อ่า เป็นเซตใหม่นะ อืม เอฟเฟกนะ มี Torso Damage Reduction Rolling Stamina อ่า Reduct เอ่อ Reduce by สามสิบ บวก Stamina สามสิบ อ่า อันนี้เป็นเซต Stamina นะฮะ สำหรับใครที่แบบว่ามีปัญหาเรื่อง Stamina เซตนี้ช่วยเรื่อง Stamina นะครับ อืม โอเคป่ะ
เออเข้าไปจุด
ไม่ใช่หมวกกับหน้ากาก
จุดนี้ทางไหนวะพี่
ฮะ ข้างไหนอ๋อ คืออะไร
เข้าไปนี่ไงไอ้จุด
เดินขึ้นมาเดิน
จุดหยดน้ำอ่ะ
เดิน อ่า จุดอยู่น้ำเหรอ เข้าทางนี้ ทางนี้ เดี๋ยวมาให้ ทางนี้ น้องแคป แคป เออ น้อง น้องป้องกันพี่ด้วย พี่กำลังแคปรูปลงกลุ่มอยู่ กันพี่ด้วย เฮ้ย
ตู้
บอกให้กันกูด้วย เหี้ย กูจะตายอีกแล้วเนี่ย โอ้ย แป๊บนึงแคปลงกลุ่มละ
ตายหรอก
<coughs> ดูชื่อเมืองก่อน เมืองชื่อ Backfield Foreign Zone เดี๋ยวไปเมืองต่อไปเลยน้อง
นั่น เมืองนี้เมืองนี้เมืองนี้เมือง นี้
A C K
มันต่อไปอะไรอ่ะรอผมด้วยดิ
Field อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวรอเขามาเก็บกล่องแดงก่อน
เดี๋ยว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 
รอเขามาเก็บกล่องแดงก่อน F E
อยากไปเจอบอสนะ
L แล้วก็ชื่ออะไรนะ Foreign Zone F A เดี๋ยวมาร์คพิกัดแป๊บนึง Foreign Zone
หมอนเวลสี่ห้าโคตรดุเลย
เอาเอาลงกลุ่มแป๊บ โคตรตึงบอกเลย
เอ้า
ปืนถ้าไม่อัปเกรดแม่งยิงแทบไม่เข้า <coughs> ไอเบอร์นั้นใช่ไหมโอเค จัดให้